ความสนุกของเกมนี้มันคืออะไรนะครับ หลายคนที่ไม่เคยเล่น Zelda มาก่อน แล้วก็กังวลว่าจะเล่นดีไหม แล้วก็เหมือนกับว่า เอ๊ะ คนเขาคลั่งไคล้กันเนี่ย ลุงแมวขอเล่าในส่วนที่เป็น 2 ภาคหลังนี้แล้วกันนะ Breath of the Wild กับภาคเนี้ยนะครับ Tears of the Kingdom อะ Open World RPG นะ แต่สำหรับลุงแมวส่วนที่เป็น Open World RPG เขาก็โอเคนะ ก็เนื้อเรื่องที่มันลึกซึ้งสำหรับภาคแรกนะครับ ภาค 2 เล่นไปได้ไม่เท่าไหร่เนาะแล้วก็โอ้โหมันมีความเบื้องหลังนะ ฉากอะไรที่มันยิ่งใหญ่ background story อะไรที่มันน่าสนใจ character design ที่ มีเสน่ห์นะครับ มีความลึกในทุกตัว และจริงๆ มันมีธีมเศร้าๆ อยู่ประมาณหนึ่งด้วย อันเนี้ยลุงแมวว่ามันเป็นเสน่ห์นะครับดนตรีประกอบที่แบบเพราะมากๆนะ แล้วก็กราฟิกที่เป็น cel shade ออกการ์ตูนการ์ตูน แต่ว่าเข้าได้ดีมากกับธีมที่เขาเล่าเนี่ยลุงแมวว่าโอเคมาก แล้วก็รวมไปถึงพวกดีไซน์ต่างๆนะครับ ที่มันจะออกไปทาง เหมือนชนเผ่าชนเผ่าหน่อยใช่ไหมมันก็เจ๋งดีนะ แล้วก็มีความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นด้วยนะครับ และอีกอันหนึ่งคือความช้านะ เป็นสิ่งที่เหมือนกับ คนที่ไม่คุ้นตอนแรกอะ่ะจะรู้สึกเซ็งๆนิดนึงแบบตอนแรกที่ลุงแมวเล่นภาคแรกลุงแมวก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะ คือลุงแมวก็ คุ้นเกม RPG ตะวันตกเนาะมันต้องมีระบบเลเวลอย่างเงี้ยอาวุธที่มันจะต้องแบบ craft ให้มันเจ๋งขึ้นไปเรื่อยๆ ถูกป่ะชุดเกราะที่มันจะต้องแบบเจ๋งขึ้นเรื่อยๆหรือแม้แต่ตัวเราจะต้องมีเลเวลอย่างเงี้ยพอมาเล่นเกมนี้ปรากฏว่าไอ้ระบบแบบนั้นนะมันต่างกันออกไปเลยเนาะเราไม่มีทั้งตัวเลเวลใช่ไหมครับของตัวละครแต่จริงๆมันก็แอบมีนะจริงๆก็แอบมีผ่านระบบหัวใจใช่ไหมระบบ stamina ต่างๆนะแล้วก็อาวุธที่อาจจะเรียกได้ว่าไม่มีเลเวลแต่จริงๆอ่ะมันมีค่าพลังอยู่นะฮะซึ่งมันมีแหละมันมีแต่มันไม่ได้มีในแบบที่เราคุ้นเคยอ่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันจะไปยังไงคือเหมือนกับความrewarding อ่ะความได้รางวัลมันอาจจะไม่ได้ชัดเท่าเกมRPG ของตะวันตกนะที่เรารู้สึกว่าบางทีเราแค่ไปเปิด quest อย่างเงี้ยเราก็ได้ของรางวัลแล้วเราก็ได้ค่า EXP เพิ่มแล้วอย่างเงี้ยแต่ว่า Zelda มันไม่มีซึ่งตอนแรกลุงแมวไม่ชอบนะลุงแมวรู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะเหมือนหลายๆท่านนะก็คือว่าอาวุธตีแล้วมันแตกมันพังไปอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า ฉันอุตส่าห์หาอาวุธคู่ใจได้ใช่ไหมแต่ว่าพอเล่นไปสักพักนะครับแล้วก็ถ้าเริ่มชินกับระบบอะ มันให้ความรู้สึกอีกแบบนะประกอบกับการที่เขาเป็นเหมือน sandbox ขนาดใหญ่อะอย่างที่บอกไปแล้วเนาะเนื้อเรื่องก็กินใจอันนี้ก็แบบนึงนะแต่ว่าอีกแบบนึงอะคือโลกที่เขาสร้างขึ้นนะครับโลกที่เขาสร้างขึ้นโลกเนี่ยไม่ใช่เรื่องแค่ background story นะแต่ว่าเป็น โลกที่ใช้คำว่าอะไรดีเป็นดีไซน์อะครับเป็นสภาพแวดล้อมแล้วกันที่เขาสร้างขึ้นเนาะแล้วสภาพแวดล้อมพวกนี้มันมีระบบฟิสิกส์ต่างๆมันมีกฎของมันอยู่อ่ะมันทำให้เราเล่นกับโลกนี้ได้แบบสนุกมากเลยนะครับภาคแรกเนี่ยก็มีทั้งระบบลมใช่ไหมระบบอากาศเนาะมีอาหารมีไฟใช่ไหมครับมี อาวุธที่พังได้นะแล้วก็มีการใช้พลังต่างๆของเราในภาค2เนี่ยลุงแมวว่าไอ้ตรงเนี้ยมันโอ้โหมันถูกพัฒนาขึ้นอย่างมากเนาะมันยังเป็น Zelda ที่เราชอบอยู่นะแต่ว่ามันไปอีกระดับหนึ่งนะครับมันมีการผสมอะไรได้เยอะมากอะแล้วแต่จินตนาการเราจะพาไปว่าเราจะพาไปถึงไหนเอาไปทำอะไรนะซึ่ง แล้วความสนุกของมันคือ มันไม่รีบนะมันไม่ได้มี reward ให้อะ reward ของมันรางวัลของมันน่ะมันต่างกันนะอันนี้ลุงแมวชอบมากคือเกมที่ผ่านมาส่วนใหญ่เวลาเราเล่นน่ะเราจะรู้สึกว่ามันเวลาเราทำ quest อะไรสำเร็จอะมันจะมีเสียงรึงแล้วก็มี EXP ขึ้นมาถูกป่ะเป็นรางวัลให้เนาะมันเป็นอารมณ์แบบว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องแบบได้ EXP เป็น reward อะไรหรอกแค่คุณทำได้อะคุณสามารถผ่านจากจุดนี้ไปจุดนี้ได้นะโดยการที่คุณพยายามคิดว่าคุณต้อง craft อะไรหรือว่าประกอบ สร้างตัวอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยสร้างของอะไรเพื่อจะไปสู่สิ่งนั้นได้อะแค่เราทำได้แล้วก็รู้สึกว่าเรา badass แล้วอะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนเก่งแล้วซึ่งเกมอื่นนะเท่าที่เล่นมาเนี่ย ยังให้ความรู้สึกอย่างนั้นได้น้อยนะสำหรับ Zelda ภาคนี้มันให้ความรู้สึกอย่างนั้นได้มากเลยนะครับรู้สึกแบบ เฮ้ยเราแบบ ต่อแค่ต่อแพงเอ้ยมันต่อแพได้ด้วย <laughs> หรือว่าเราแค่พาน้องจำชื่อเขาไม่ได้ละไปหาเพื่อนเขาจากเกาะหนึ่งไปอีกเกาะหนึ่งเงี้ยแล้วเราสามารถประดิษฐ์อะไรมาสักอย่างเนาะโอ้มันสนุกมากเลยเพราะฉะนั้นในความคิดของลุงแมวนะใครที่ยังติดนะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะจะซื้อดีหรือเปล่านะครับหรือว่ากลัวเหมือนที่เขาว่ากันนะว่าแบบแบบไออาวุธมันพังง่ายหรืออะไรอ่ะมันเป็น ใช้คำว่าอะไรดีมันเป็น RPG Open World RPG แต่มันเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่อาจจะไม่เหมือนกับ Skyrim นะครับหรือว่าไม่เหมือนกับสายของBethesda นะที่แบบเป็น Hardcore RPG แบบนั้นน่ะมันจะเป็นคล้ายๆกับการเอา Sandbox อะมาบวกกับ RPG มากกว่าเป็นแบบเหมือนพื้นที่เล่นขนาดใหญ่เนาะโลกนี้คือของเล่นอย่างเงี้ยเราก็เล่นได้นะครับซึ่งลุงแมวชอบมากนะหนึ่งก็คือมันทำให้ลุงแมวลืมเวลาลืมภาระหน้าที่ต่างๆไปเลยนะครับแล้วก็ใจจดจ่ออยู่กับไอ้ภารกิจข้างหน้าไอ้การประดิษฐ์นะ เราพยายามจะคิดว่าตรงนี้ทำยังไงเนาะ speed มันช้า pace มันช้าเนาะพอมันช้าปุ๊บอะเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องรีบนะครับมันถึงขนาดว่าเกมเดียวเล่นไปได้เรื่อยๆอะถ้าไม่เบื่อไปซะก่อนนะลุงแมวว่าเล่นไปได้แบบโอ้นานเลยมันมีเสน่ห์มากนะครับผมก็มาอัปเดตกันนะอันนี้น่าจะเล่นไปได้เมื่อวานนี้เดาว่า 3-4 ชั่วโมงอ่ะน่าจะมีแล้วแหละนะก็รู้สึก เกมดีเกมดีนะครับ ใครไม่ได้โดนก็ไปโดนกันได้ เดี๋ยวเล่นไปสัก 20 ชั่วโมงเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกว่ารู้สึกยังไงบ้าง ใครเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็แบ่งปันความรู้สึกกันมาได้นะอ๋อแล้วก็ลุงแมวว่าความเจ๋งคือถ้าคุณเล่น Zelda บน Switch OLED ลาย Zelda มันจะเจ๋งมาก <laughs> นี่ มีป้ายยา ถ้าเล่นบน Switch อื่นๆ อย่างเงี้ย มันก็รู้สึกงั้นๆ ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเล่นบน Switch OLED ลาย Zelda เนี่ย มันก็จะฟินกว่าเดิมนิดนึง เพราะว่ากราฟิกมันต่อกันนะ กราฟิกตรงนี้นะครับ กับในเกมเนี่ยมันต่อกันด้วยไม่มีอะไรนี้ อันนี้ป้ายยาเล็กน้อย โอเค ขอให้มีความสุขสุขภาพดีทุกท่านนะครับ ใกล้จะวันศุกร์แล้วนะ ใกล้จะวันหยุดสุดสัปดาห์แล้ว เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับผม